อันนี้คือ Aqua Force กับ Kagero ตึงๆคลิปแรก
คลิปแรก
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ปืนอยู่ไหนวะ
โอ้โห เหมือนเกมที่แล้วแบบ <laughs> ไม่ มันไม่ได้เล่นอ่ะนึกออกปะ What the fuck เปลี่ยน3เลย1 2 3โอเค คาเงโร่มึงรักกูอ่ะเจ็บ
หลักนะ
รักมาก
กระสุน ก็ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรเฉยๆ
อะไรวะ
เหมือนเก่ง
คุณพกธรรมาใช้กระสุนแล้วด้วย
โถเก้า
9 16โอ้เทิร์นจั่วเลยตึงๆแดม
ผมภาษาไทย
ผ่านเทิร์น เท่าไหร่ฮะอ๋อยังเปิด7ใช่ไหมเปิดเท่าไหร่นะ
เจ็ด
ตอนนี้การโมโม่
เปิด7วะ
ยังไม่มีไทดอลสามตัว
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
พ่อมัน
ไหวไหวไหวชิวถ้าเราบอกว่าไทดอลได้เลือกคุณ
เปิดเจ็ดหายเอาฟอสไทดอลผุดมาสามตัว
คืออะไรนะกระเป๋าเป้แล้วก็อะไรอ่ะ นั่นไหนกระเป๋า
ฮะ
กระเป๋ากระสุนปืนหรือว่าอะไร
โอ้โห โดนกลับแล้วรู้สึก ทำไมทำแบบนี้วะ
เก่ง
กระเป๋าเป้ใช่ไหม
มาพัน
ไอ้นี่ใส่กี่ใบ
ของสีเขียวเหรอ
สี่ เอ้ยใส่สาม
ปล่อยแวน
มีนะแต่ผมทำมันไม่ได้เลย
คีพาวเทิร์นจั่ว ดิสาร์ดรันเนอร์อันดู
เดี๋ยวลอง
นั่นตัวเริ่มไม่เป็น
ตีข้างอ๋อตีข้าง
อีกข้าง
ใช่แล้ว
ตีข้าง
ตีข้าง
เยสปล่อย
จบเทิร์น
พ่อไม่ได้ขึ้นเฮียวะเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
9,000ครับ
มิดครับ
ฮิว
เทิร์นจั่วครับ
อาหารจะหมดวะ
ไลท์เป็นโอเวอร์รอดดากูดิกโอเวอร์ลอด
ดีเจน
เดอะพีเดีย
เอ้ย
โคตรตึงอะ
ตึงเฮียชื่อโคตรกากเดอะพี่เดียเฮียอะไรเบียว
โอ้ขอโทษ โซ1 บวก 10,000 23ไป
พีจี
ออกข้าง ดรอ
เฉยอา อุ้ย
ออกข้าง29 2 คินี่ไงตี
โอกาสขึ้นมาอย่างเงี้ยกักดำตัวเอง
กักแดมตัวเอง กักแดมตัวเอง
ฮิวติด
ต้องหาอาหารแล้วอาหารจะหมด
จบเทิร์น
กาแฟได้ค่าอาหารด้วยเหรอ
กักแดมตัวเองเฉย โอ้โหมันเกินไปนะอันนี้
มาเป็นสี่
กูไม่เคยเจออาหาร อาหกออยู่อาหารอยู่อะไร
14
ยังไงพวกความจริงแล้วทุกคน
เหลือ9ความไป17
17เหรอ
10ปล่อยจริงหรอ
เอากูโดนด้วย
มีฮิตลุกไหม
อย่าง
เวฟไหนฮิตลุกนะ
34
พาแวนนี่ไงปล่อยพาแวน
15
5 25ได25 25
ไม่ต้องตีเลยนะ
23 2ได มาเลยน้อง เฮ้ย เดียวกาดเวอร์
เออแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
นี่เว็บที่อะไรนี่3
3
ลุกไหม
เอือ
ลุกปะ
ฮิตลุก17
ทิ้งมือ2ใบมือกี่ใบ
มือ5ใบ
เท่าไหร่นะ
17
ไม่มีของคน
เอาขันหัวเลย17แวน
กะพันเอ้ย17เหลี่ยมไอ้ถาดตีไม่เข้าครับ เชิญจั่ว นั่นคือเหลี่ยมนะเจฟน้อง
กากเฉย
ควรไลฟ์เลยไหม
ไรดิมือกักมาไหม อีเมลกู3โลก
โอ้ยเอ้ยกูโดนอีกแล้ว
แมงที่กี่ใบนะทิ้ง3เหรอตาแรก
เชี่ย
แวน
3 2ใบ
เอาไปดู
พาแวน เฮ้ย
เหมือนรอ
ทิ้ง3ใช่ไหม
ทิ้ง3
โอพีจีกูครบเลยไอ้สัส เยอะไปเยอะ
ปล่อย
แวน
ปล่อย พลังแวนจัว
10ไทดัล
10ไททันหน่อยไม่มี
เอ้ยมันตีครบอย่างนี้ตีครบทุกอย่างยังเหรอ
ไม่ความโซ่อะ มือเกินอ่ะใช่มือเกิน ทิ้ง3แล้วใช่ไหม
ทิ้งแล้ว
มือเกินความโซไม่ได้ อันนี้ตีไทดอล
ลุ ก ตีไทดัล
เท่าไหร่อ่ะ
10
โอเค การไม่อยู่
กูโดนอีกแล้วกูจะมาเก็บของตายแล้ว
คุณตาย
นี่แค่ แม็กรูมบอกเลย
คุณไป คุณไปเฮ้ย
เอ้ย
ใครอ่ะ
ไม่มีอะไร
โอเคโอเค ทำไมเล่นโอเวอร์ลอดแล้วมันไม่ค่อยมีของเล่นเลยวะ แล้วของเล่นไปการหมด ไหวอะเป้า น้องเจฟ
ไหวชิว
โอ้ไหวชิวแล้ว เฮ้ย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  bro ชิว bro ชิว
บวกหมื่น
มีอันที่เขาเพิ่งเจอเมื่อกี้มีความจริง แต่
อืม
หล่นทิกเป็นไง
ไปเอาไปเอา
แต่แถวหน้าบวกหมื่นใช่ไหม
บวกไปแล้วห้ามเสร็จ
มึงอะคุกไอ้ควาย
เท่าไหร่
24ขอใบหนึ่ง
พลังแวน
อ๋อลืมโซ่
เอาไปเอาไป
โซ่
ยิบ ตรงสุดท้ายผมมันจะสูงแล้ว
เท่าไหร่
เอาไปมา
22
ทีเดียว
ที่เดียว
โนการ์ด
พลังแวน
เสบียงกูเยอะเสบียงกูเยอะมาก
เกินไปนะ
ไป
โนทิก พอชอบอาร์ตปั๊มทองก็เลยปั๊มทองมาตั้ง
24
ชิบหายละ
เจ็บไม่ได้เนาะ
ต้องทำเววัตเตอร์ไม่ให้พลังงานดับ
5,000เอ้ยเดี๋ยวนะ24ปล่อย
กดได้
โนทิกเชื่อไม่ทิกเลยสัส
มึงก็มาคบกัน
27
ไม่กาดวะข้างนี้28
คือเราไปที่เรา
30,000
33
30,000
30,000หมดยัง
ยังเทค
สลับ
อันนี้ บวกอีก20,000 32 37
43
มึงรอดเหรอ
รถขาสุดรอจะจัว
ไอ้เหี้ย
ไล่ไหมต้องไล่ไหม ไล่ไหมอะไล่ทำเฮียอะไร
ลงไปตีเลยเหรอครับ
มือกี่ใบครับน้องเจฟสุดหล่อ
พรีเลียครับ 4ใบ
เฮ้ยมันทิ้ง3นี่หว่าเก็บไว้ใบหนึ่งเก็บไว้ใบหนึ่ง
ไหวตัว
ไหวตัวทัน13 13ใส่เดา
ไหวตัว
ครั้งแรกมันต้องทำไงนะ ครั้งแรกมันคว่ำได้เนาะแล้วก็ครั้งต่อไปทิ้งมือ3แหวน เล่นผิดได้เลยรอบแรกเล่นผิดเปล่าวะหรือว่าเล่นถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ผิด
คือพวกกับผมคือพวก
ตี
ก็ตอนนั้นมือมันเยอะไปไง
นี่แค่13ใช่ไหมครั้งแรกอะ
ใช่
13แต่ลูกมาน23
ลุกมา23
13
เออพี่ผมค้า
ปล่อยแม่งอะ
พอค้าให้
ขี่ตายมาเหมือนได้ ตายแหละโอ้ยโทษ
โอ้ยโอ้ยอันนี้คือ
ฟอนต์
อุ้ยอันนี้คือทิ้ง3 ใบ
ทิ้ง 3 ใบ
นี่ผมค้าผสมเลย
23ตีแวน
แล้วก็
ลุ้นตัวโกง
23ไอ้นี้
22
22
15,000มิด
15,000มิด
โอ้โหไม่ออกทิกจีสัตตีอีกทีหนึ่ง ต้องความเนาะโซใช่ไหม ตีอีกทีหนึ่ง เปียก เฮ้ย
พีจี
แวน15ตกเทิร์น
รอครับรอครับ รอครับผมรอครับอุ้ยพอเหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยความแวน
กูแย่แล้วเว้ย
ตี ลุก24ห้ามเสพครับ
อุ้ย ตายตาย
เสร็จแรงมึงตายเลยเหรอ
ตายตาย ฮิวพลังแวน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฟด22
ตีไม่เข้าได้หนึ่ง
ตีไม่เข้าเข้าเลย
ได้เดียวได้เดียวหนึ่งได้
มา ได้หนึ่ง
ได้เดียว
จัดไปฟอนทิกเกอร์
เช็คขีพลังตายโอ้แดมเป็นทิก
ถ้าอยากได้หา
เดือดได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อยากได้หาวินที่ผมได้
ให้พี่กี่คะแนนเล่นคาเง
ให้พี่
ในโอม
โอเค
โอ้โหให้โอเคนี่คือกี่คะแนน
โอเค โอ้โห เด็กมันต้องให้กี่คะแนนเล่นง่ายตายหาอย่างงี้จะยังกันผิดได้เหรอ <laughs> ยังเล่นผิดได้เหรอเด็กแบบนี้เนี่ย
ไปดีกว่า